ฉันขอให้ตัวเองดูมั่นใจเพราะข้างในฉันแทบจะอยู่ไม่สุข ในช่วงพักสาวๆสุดฮอตพวกเธอนั่งอยู่ตรงข้ามโดยที่จ้องมองมาที่ฉันราวกับหมาป่า
โอเค แล้วเธอเคยไปภัตตาคารอาหารสุดพิเศษในกรุงโรมที่มีแค่คน 1% ในโลกเท่านั้นที่รู้จักหรือเปล่าล่ะ
แน่นอนใครจะพลาดล่ะหมายถึงคนอีก 99% นะ <laughs> พาสต้าหอยทากตุ๋นกับทอดกรอบไฟนั่นก็ไม่เลวแต่จะบอกให้ฉันกินหรูกว่าเยอะ
แล้วเธอเคยไปดูสไปเดอร์แมนพังงาดข้ามจักรวาลแมงมุมมาเมื่อไหร่
เมื่อตุลาปีที่แล้วบอกตามตรงนะฉันละเพลียที่ต้องมาดูโรงหนังโรงเดียวกับพวกสามัญชนยังดีที่พ่อเหมารอบส่วนตัวให้ฉัน
แล้วพ่อเธอเป็นใครล่ะ
อ๋อเราเพิ่งพาเขากลับมาได้หลังจากที่พ่อโดนจับไปเรียกค่าไถ่มาแล้ว5 ครั้งเพราะงั้นแหละฉันถึงเล่ารายละเอียดไม่ได้ทีนี้เธอคงเข้าใจแล้วนะ
จ้า เข้าใจแล้วล่ะสาว ขอต้อนรับนะโซเฟีย
ดีที่ฉันทำการบ้านเรื่องคนรวยสมองกลวงมาไงฉันซัลลี่จาก LA แต่ตอนนี้เรียกฉันว่าโซเฟียก็ได้ฟังดูอย่างกับชื่อเด็กรวยมีปมเลยว่าไหมขอละอย่าบอกใครนะและอย่างที่เห็นภายนอกฉันดูเหมือนเด็กม.ปลายทั่วๆไปทว่าความจริงแล้วฉันเป็นนักข่าวปลอมตัวมาราวๆเดือนก่อนเราได้รับเอกสารจากบุคคลนิรนามว่ามีบางอย่างที่น่าสงสัยเกิดขึ้นที่โรงเรียนเอกชนชั้นนำของประเทศตั้งแต่ที่ฉันเรียนจบมาเมื่อหลายปีก่อนไม่ใช่ที่นี่นะฉันเปล่าร่ำรวยบรรณาธิการส่งสายลับอย่างฉันเข้ามาเพื่อตรวจสอบตอนนี้ฉันได้กลายเป็นพวกเดียวกับเด็กที่ดังที่สุดในโรงเรียนและสิ่งแรกที่ฉันได้รู้ก็คือพวกเธอไม่ได้ตั้งใจเรียนแถมยังชอบสังสรรค์สุดๆแต่เกรดของเธอกลับดีมากๆอย่างที่สองที่รู้ก็คือมีผู้ชายชื่อแมทธิวเขาดูไม่เหมาะกับที่นี่เขาโดนพวกอันธพาลสุดฮอตรังแกอยู่เป็นประจำฉันเลยตัดสินใจตามสืบในวันหนึ่งหลังเลิกเรียนฉันแอบตามเขาไปเขาเดินผ่านไปหลายซอยทันใดนั้นก็มีรถสปอร์ตสีแดงแรงฤทธิ์มาจอดพวกหนุ่มฮอตได้ลงจากรถและล้อมเขาเอาไว้แอรอนหัวหน้ากลุ่มเข้าไปคว้าคอเสื้อของแมทธิว
ทำตามที่เราบอกซะพินอคคิโอ แกเป็นแค่หุ่นเชิด ทำไมต้องทำให้มันยากด้วย
ฉันไม่จำเป็นต้องทำอะไรอีกแล้ว ฉันจะแฉพวกนายให้หมด แม้ว่าฉันจะต้องโดนไล่ออกก็ช่าง
แล้วใครเขาจะเชื่อแก
คนเขาเชื่อแน่ถ้าฉันแสดงหลักฐาน ฉันไม่ได้ขู่นะแอรอน
แกทำอะไรไปไอ้คนทรยศ
ตอนนั้นก็มีตำรวจมาแถวมุมตึกแอรอนจึงปล่อยแมทธิวลงจากนั้นก็แย่งกระเป๋ามาแล้วเขวี้ยงไปที่กลางถนนพวกเขารีบโดดขึ้นรถและขับหนีไปขณะที่แมทธิวกำลังเก็บของฉันก็เห็นรถบัสกำลังวิ่งมาทางเขาด้วยความเร็วแต่เขาไม่เหลียวมองโดยที่ไม่ทันคิดฉันพุ่งตรงไปที่เขาและผลักเขาออกไป คนขับรถเดินลงมาเพื่อเช็คอาการแต่แมทธิวนิ่งไปแล้วเขาโทรเรียกกู้ภัยฉันตัดสินใจตามไปรอที่โรงพยาบาลจนกว่าครอบครัวเขาจะมาและหมอก็บอกกับฉันว่าหัวเขาได้รับการกระทบกระเทือนและเขากำลังโคม่าพระเจ้าฉันอุตส่าห์พยายามช่วยเขาแมทธิวขอร้องตื่นเถอะระหว่างนายกับเจ้าพวกนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะได้ยินฉันไหมฮัลโหล ฉันเขย่าเบาๆส่องไฟมือถือเข้าที่ตาและจักจี้เท้าแต่ก็ไม่ได้ผลเลยแล้วฉันก็จุมพิตที่ริมฝีปากแต่ก็นิ่งอยู่ดีแง่ละชีวิตจริงทำได้ที่ไหนทันใดนั้นฉันก็หันไปพบสามีภรรยาที่เหมือนจะเป็นพ่อแม่ของแมทธิวพวกเขาเสียใจกับอาการของแมทธิวแต่แล้วฉันก็ต้องตกใจเมื่อแม่ของเขาเข้ามากอดฉัน
พวกเรารู้เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นแล้ว หนูกล้าหาญมากๆที่กระโดดเข้ามาช่วยเขาเอาไว้ คุณหมอคาดว่าแมทธิวเขาจะฟื้นขึ้นหลังอาการบวมในสมองลดลง
แมทธิวไม่เคยพูดถึงเลยเราดีใจที่ได้รู้ว่าลูกชายมีแฟนสาวที่เอาใจใส่
แฟนสาวอ๋อแง่ล่ะฉันเพิ่งจะจูบลูกเขาไปเมื่อกี้นี่นาฉันเกือบแก้ตัวไปแล้วแต่ฉันก็ปิ๊งไอเดียบางอย่างโอ้ค่ะแมทธิวเขาเป็นแฟนที่ดีทางด้าฟัดโอ้ไม่สิน่ารักน่าเอ็นดู <laughs> หล่อเกินวัยด้วยเขาจะน่าฟัดหรือน่ารักใครจะรู้เขาเป็นคนดีกว่าฉันจะรู้ตัวฉันก็ถูกเชิญไปทานข้าวเย็นพรุ่งนี้ที่บ้านพวกเขาแล้ว ฉันออกมาด้วยความรู้สึกย้อนแย้งใช่ฉันโกหกคนดีมากสองคนว่าตัวเองเป็นแฟนลูกชายของพวกเขาที่กำลังโคม่าอยู่ซึ่งมันผิดแต่แมทธิวรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเด็กพวกนั้นและฉันต้องรู้เรื่องนั้นให้ได้วันต่อมาที่โรงเรียนฉันได้เห็นแอรอนกับพวกกำลังหัวเราะกับเรื่องอุบัติเหตุ
ฉันว่าที่เจ้าแมทธิวโดนแบบนั้นมันก็สมควรแล้วล่ะ <laughs>
คุยอะไรกันหนุ่มๆและทำไมเราต้องไปสนตะขี้แพ้แมทธิวด้วยล่ะ
โอ้โซเฟียน่ารักดีนี่แต่เธอยังใหม่เกินกว่าที่จะให้รู้เรื่องภายในได้เธอต้องทำให้เราไว้ใจได้รู้ไหม
โอเคแล้วฉันต้องทำยังไงเหรอ
ฉันว่าแมทธิวกำลังบลัฟเราอยู่เขาบอกด้วยว่ามีหลักฐานเอาผิดเราอาจจะเป็นวิดีโอก็ได้เธอช่วยไปตามสืบแล้วเอามาให้ฉันได้ไหมล่ะ
ง่ายเหมือนปอกกล้วยฉันจะเข้าไปที่บ้านของแมทธิวและแกล้งทำเป็นแฟนสาวที่โศกเศร้าจากนั้นก็ค้นข้าวของอะไรที่นายต้องการฉันจะหามาให้
ฉันล่ะชอบความมั่นของเธอโซเฟียบางทีเธอน่าจะลองแวะมาที่บ้านฉันแล้วดูสไลด์โชว์หน้าท้องของฉันไหมล่ะลูบไล้โลมเล้าไงล่ะ
ฉันฝืนยิ้มและพยายามไม่อ้วกซะก่อน ต่อมาตอนเย็นฉันมาถึงบ้านของแมทธิวเพื่อทานมื้อค่ำซึ่งเห็นได้ชัดว่าบ้านของเขาไม่ได้รวยเลยพ่อแม่ของเขาเชิญฉันเข้าบ้านและขณะที่พวกเขาเตรียมอาหารกันอยู่ฉันก็ขึ้นไปชั้นบนพอฉันเปิดประตูบานแรกก็เห็นถ้วยกีฬาวางเรียงรายอยู่บนชั้นและกีตาร์ข้างฝาบ้านแน่ละฉันไม่ได้อยู่ห้องของแมทธิวทันใดนั้นฉันก็เหลือบเห็นรูปถ่ายของพวกเขาข้างๆเขามีคนที่ดูแก่กว่าสัก2 ปีมาม่ามิยาใครกันนะ
นั่นฉันเองและโคดี้เป็นพี่ชายของแมทธิว
ฉันหันไปมองด้วยความตกใจและเห็นร่างกายกำยำยืนอยู่ข้างหลังฉันเขาเพิ่งออกมาจากห้องน้ำพร้อมกับผ้าเช็ดตัวผืนเดียวคาดเอว
นี่เธอจ้องหน้าท้องฉันเหรอ เธอคงเป็นแฟนน้องฉันที่พ่อแม่เชิญมาทานข้าวสินะ
เปล่าฉันเปล่าเจ้าสักหน่อยจู่ๆมากล่าวหากันแบบนี้มันน่าเกลียดนะรู้ไหมฉันรู้สึกบอบช้ำจากเรื่องที่เกิดขึ้นกับแมทธิวแถมเขายังเคยพูดถึงนายเยอะมากแล้วก็ต้องมาเจอนายโดยไม่มีแมทธิวแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับฉัน
คือโทษทีนะ
ฉันถึงกับโยนกรอบรูปนั้นทิ้งไว้แล้วรีบวิ่งออกมาให้ตายค่ำคืนนี้คงอึดอัดน่าดูโคดี้มาร่วมโต๊ะด้วยแถมเขายังทำดีกับฉันตลอดช่วงมื้อค่ำแล้วพ่อแม่เขาก็ถามฉันว่าเจอกับแมทธิวได้ยังไง เรื่องมันค่อนข้างบ้าบอนะคะ รู้จักสวนสาธารณะข้างโรงเรียนเราใช่ไหมคะ บ่ายนั้นหนูกำลังให้อาหารเป็ด แล้วพอขนมปังหมด จู่ๆพวกมันก็กลายเป็นเป็ดร้ายกระโดดออกมาจากสระแล้วก็วิ่งไล่หนู หนูก็เลยวิ่งหนีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ว่าหนูดันหกล้มซะงั้นน่ะ หนูว่าหนูคงไม่รอดแล้วแน่ๆ แต่จู่ๆก็มีเด็กผู้ชายโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้กระโดดเข้ามา จากนั้นก็คำรามเหมือนหมาป่า จนพวกเป็ดหนีกระเจิงไม่ต่างจากไก่ ซึ่งฮีโร่คนนั้นก็คือแมทธิวนั่นเอง ที่พูดมานั่นเรื่องจริงนะ ฉันแค่เปลี่ยนตัวละคร รักแรกของฉันก็เป็นแบบนั้นน่ะ ปัจจุบันเขาอยู่โรงพยาบาลบ้า
ว้าว ก็แปลกดี ฟังดูแล้วไม่เหมือนแมทธิวของเราเท่าไหร่ เขากลัวสัตว์ปีกมากเนี่ย
รวมทั้งสุนัข แมว กระรอก ผีเสื้อ น้ำ ที่สูง ทานตะวันและก็องุ่น
โอ้ค่ะ หนูเพิ่งมารู้ทีหลังเมื่อไม่นานมานี้ว่าเขากลัวแมว <laughs> อันที่จริงทำให้เรื่องเป็ดพิเศษไปอีก เขาเอาชนะความกลัวเพื่อช่วยหนูเอาไว้ พ่อแม่ของเขายิ้มให้ฉันอย่างอบอุ่น
หนูอาจจะรู้อยู่แล้วแต่แมทธิวเขาฉลาดมากนะ ความฝันของเขาคือการชิงทุนเพื่อเข้าเรียนโรงเรียนนั้น แต่ตั้งแต่เขาเข้าเรียนที่นั่นเขาก็เปลี่ยนไป ทั้งเก็บตัวเจ้าอารมณ์และขี้โมโห เราดีใจมากที่รู้ว่าอย่างน้อยเขาก็มีหนูคอยคุยด้วย
ฉันค่อนข้างรู้สึกผิดที่หลอกพวกเขาไปหลังจากมื้อเย็นวันนั้น แถมฉันก็ยังไม่เข้าใกล้ความจริงเลย ยังดีที่อย่างน้อยฉันก็รู้ว่าห้องไหนคือห้องของแมทธิว คืนต่อมาฉันเลยแอบย่องเข้าห้องเขาตอนที่ทุกคนหลับแล้ว ฉันจัดการปีนกำแพงและเข้าไปทางหน้าต่างได้ครึ่งหนึ่ง แต่ก้นฉันดันติด โอ้พระเจ้า ก้นฉันใหญ่ตั้งแต่เมื่อไหร่ สงสัยเป็นเพราะขนมปังฝรั่งเศสที่กินไปตอนเที่ยงแหงทำไมต้องเสิร์ฟแต่อาหารบ้าๆในโรงเรียน โถเธอก็รู้พวกเขาจะว่าไง เอ้าสบายปากลำบากตูดจริงๆ เฮ้ยทำนองนั้นแหละ สุดท้ายฉันก็เข้ามาได้และล้มลงที่พื้นซะดัง ฉันรีบคลานไปหลบใต้เตียง ต่อมาไม่นานโคดี้ก็เข้ามา พระเจ้าขนาดเท้ายังดูดีเลยอ่ะ เขาควงไม้เบสบอลไปมา
ใครอยู่นั่น เตือนไว้ก่อน ฉันมีอาวุธ
ฉันนอนหลบเงียบๆมองเขาจากไป ฉันถอนหายใจโล่งอกและหันกลับ แต่จู่ๆก็มีคนกระชากฉันออกจากที่ซ่อน
โซเฟีย เธอมาทำอะไรที่นี่กัน
ฉันมองไปที่เขาอย่างทำตัวไม่ถูก ทันใดนั้นฉันก็เหลือบเห็นรองเท้าแมทธิวใต้เตียงแล้วหยิบมัน โอ้ ฉันแค่มาที่นี่เพราะคิดถึงแมทธิวมากๆอะฉันแค่อยากจะ สูดรองเท้าเขา กลิ่นรองเท้าก็ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเขายังอยู่กับฉัน
เขายังไม่ตาย โซเฟีย รู้มะ ฉันว่าเธอกำลังโกหกบางอย่าง จริงๆ แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่
ฉันต้องบอกความจริงเข้าไป ใช่ บางส่วนก็พอ โอเค มีเรื่องที่ฉันไม่ได้บอก เมื่อไม่นานมานี้แมทธิวเขาเริ่มปิดบังฉัน ฉันเห็นเขาเข้าไปคุยกับพวกอันธพาลอยู่หลายครั้ง แต่เขากลับไม่เล่าอะไรให้ฉันฟังเลย อีกทั้งก่อนเกิดอุบัติเหตุฉันได้ยินแมทธิวบอกพวกเขาว่าเขาจะแฉทุกๆอย่างเขาอาจเข้าไปพัวพันกับเรื่องอะไรสักอย่างซึ่งฉันต้องรู้ให้ได้
แต่แล้วเธอจะมาทำอะไรที่นี่
หัวโจกที่ชื่อแอรอนเชื่อว่าแมทธิวมีหลักฐานมัดตัวเขาแบบวิดีโอหรืออะไรแบบเนี้ยขอร้องฉันขอเช็คมือถือกับโน้ตบุ๊กเขาหน่อยนะ
ฉันช่วยนะ
ฉันค้นดูมือถือกับโน้ตบุ๊กแล้วทว่าก็ไม่พบอะไรเลยแถมเรายังค้นลิ้นชักและตู้ทั้งหมดเพื่อหาฮาร์ดไดรฟ์หรือคำใบ้อื่นๆซึ่งก็ดูจะคว้าน้ำเหลวเว้นแต่โคดี้แมทธิวได้เกรด D กับ F ตั้งแต่เมื่อไหร่เขาดูใบเกรดที่ฉันถืออยู่ด้วยความตกใจ
ไม่จริง เขามักโชว์ผลการเรียนให้ดูว่าได้เอล้วนตลอด นี่มันแบบฝึกหัดไม่กี่เดือนก่อน เขาเครียดเรื่องเกรดแท้ๆ แต่ไม่เคยบอกเฮ้ยตั้งแต่ย้ายเข้าไปเรียนที่นั่นเขาก็ไม่ยอมคุยกับฉันอีกเลย ฉันคิดถึงเขา
นายอยากดมรองเท้าไหม
<laughs> ไม่ล่ะขอบใจพรุ่งนี้เราไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลไหม
เอาสิ เราเริ่มไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลด้วยกันทำให้ฉันได้รู้ว่าโคดี้ใส่ใจน้องชายมากแค่ไหนหลังๆเราไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้นตอนแรกเราคุยกันเฉพาะเรื่องของแมทธิวแต่ต่อมาไม่นานเราก็แทบจะคุยกันไปซะทุกเรื่องเขาชอบที่เห็นฉันทำตัวตลกฉันก็ชอบทำให้เขาหัวเราะด้วยโชว์โง่ๆของฉันพ่อแม่เขาก็ชอบที่มีฉันอยู่ด้วยในเวลาไม่นานฉันรู้สึกชอบโคดี้แบบโงหัวไม่ขึ้นที่ฉันหมายถึงคือตอนสัปดาห์แรกที่จริงก็ไม่กี่วิหลังจากฉันเห็นเขานุ่งผ้าเช็ดตัวแต่แน่นอนว่าฉันพูดอะไรไม่ได้เพราะว่าฉันเป็นนักข่าวนอกเครื่องแบบมืออาชีพและสำคัญอย่างยิ่งที่สุดฉันเป็นแฟนปลอมๆของน้องชายเขาขณะเดียวกันที่โรงเรียนฉันย้ำกับแอรอนไปว่าฉันค้นทุกอย่างของแมทธิวแล้วแต่เขาไม่มีหลักฐานเอาผิดแอรอนกับพวกนั้นแน่เอาล่ะทีนี้ก็บอกฉันได้หรือยังว่าเกิดอะไรขึ้นเชื่อใจฉันเถอะนะแอรอน
ได้สิเธอจ๋าล่าสุดเธอสอบได้ C กับ D ตลอดเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะฉันมัวยุ่งอยู่กับการตามสืบเรื่องของแมทธิวฉันเลยไม่ค่อยได้เข้าเรียนนะที่นี่เรียนหนักจะตาย
แล้วนี่เธอรู้เรื่องข้อสอบเคมีที่จะออกสอบวันจันทร์นี้หรือยังอะเธอได้ A ล้วนแน่เลย
แล้วเขาก็หยิบกระดาษอะไรสักอย่างออกจากล็อกเกอร์แล้วยื่นมันให้ฉัน
นี่คือข้อสอบพร้อมเฉลยคำตอบแล้วไว้ไปเที่ยวกันเพื่อขอบคุณฉันที่หลังนะจ๊ะปิ๊งปิ๊ง
เขาขยิบตาแล้วจากไปโดยทิ้งให้ฉันยืนอึ้งก่อนที่จะรีบเก็บแนวข้อสอบเข้ากระเป๋าแอรอนและพรรคพวกขโมยข้อสอบจากห้องพักครูเหรอแมทธิวเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าวันต่อมาที่โรงพยาบาลเมื่อฉันบอกเรื่องนี้กับโคดี้เขาก็อึ้งมาก
แมทธิวโกงและขโมยข้อสอบเหรอ ไม่จริงเขาไม่ทำแน่ที่ผ่านมาเขาเป็นเด็กดีมากนะ
แต่เกรดของเขาตกและเขาก็ซ่อนมันและยังมีบางอย่างเปลี่ยนไปด้วยแถมเราก็รู้ว่าเขาเกี่ยวข้องกับเด็กพวกนั้นเขาบอกจะเปิดโปงพวกนั้นแม้ว่าเขาจะต้องโดนไล่ออกก็ตาม
ฉันแทบจะไม่เชื่อเลย นี่นายทำอะไรอยู่แมทธิว ตื่นมาบอกฉันทีสิ
ฉันจับมือโคดี้เพื่อให้กำลังใจเขาแต่วิธีที่เขามองฉันทำเอาใจฉันเต้นและเขาก็รีบชักมือกลับทันที
โซเฟีย เธอเป็นแฟนน้องชายฉัน
ตอนนั้นเองประตูก็เปิดออกและผู้หญิงเตี้ยผมหยิกก็วิ่งเข้ามาผลักฉันออกไปแล้วพาตัวเองไปอยู่ข้างแมทธิว
โอ้พระเจ้า ฉันรีบมาทันทีที่ได้ข่าว ไม่เอาน่าแมตตี้ ฉันอยู่นี่ ตื่นสิ
แล้วหล่อนก็จูบเขาซะจวบใหญ่
ทำไมจุมพิษรักแท้ไม่ได้ผลล่ะฉันอาจจะต้องตบเขาแรงๆ
เดี๋ยวก่อนเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันเป็นแฟนเขาชื่อเพนนีแมตตี้กับฉันคบกันมา2 ปีแล้วตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนเดิมแต่เพราะว่าฉันไปเที่ยวตั้งแคมป์กับครอบครัวเป็นเดือนแล้วก็ไม่มีสัญญาณฉันจึงไม่ได้คุยกับเขามาหลายอาทิตย์พอฉันกลับมาเพื่อนก็บอกว่าเขาโคม่าอยู่นายคือโคดี้ใช่ไหมพี่แฟนฉันนี่เองฉันอยู่นี่แล้วนะ
นี่เธอพูดเรื่องอะไรนั่นต่างหากแฟนเขาโซเฟียเธอเองก็พูดอะไรสักหน่อยสิ
ฉันไม่รู้จะพูดอะไร
ฮะฉันตั้งหากแฟนเขาฉันคนเดียวเท่านั้นยายแม่มดนี่มาจากไหน
แมทธิวเขาช่วยฉันจากฝูงเป็ดพระเจ้าเขาจีบเราทั้งคู่เลยนี่เขาคบซ้อนเหรอฉันนี่ร้ายชะมัดเลย
ไม่มีทางที่ฉันจะยอมยกผู้ชายให้ยายตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวสูติถ้ากับฉันเจอกันข้างนอกบัดนาว
แล้วฉันต้องทำยังไงล่ะบอกว่าโกหกก็ไม่ได้ด้วยฉันมีแต่ต้องสู้กับยายนี่เพื่อแย่งผู้ชายผู้คนล้อมวงนอกโรงพยาบาลเพื่อดูเราตบกันเฮ้ยฉันต้องทำจริงๆสินะ จะเอาหน่อยไหมยายเตี้ยมีอะไรทำรังอยู่บนหัวเธอเหรอ
ว้าวเธอนี่มันปากแจ๋วเหมือนป้าแจ่มมาฉันด่าเจ็บกว่าอีกอย่ายายก็ซิล่า
แล้วหล่อนก็กระโจนตีฉันนี่มันบ้ามากหล่อนเป็นกังฟูด้วยหล่อนถีบหน้าท้องของฉันต่อยเบ้าตาฉันถึงผมฉันและยังกัดขาฉันอีกหล่อนคงได้ฆ่าฉันแล้วถ้าโคดี้ไม่เข้ามาแทรกจากนั้นเธอก็สลายตัวไปหาแมทธิว
โซเฟียเธอโอเคไหมไปให้หมอตรวจดีกว่านะ
ไม่ฉันโอเคเอา นายช่วยไปเอาน้ำแข็งมาประคบตาฉันทีสิ เรานั่งอยู่ข้างนอกตอนที่โคดี้เอาน้ำแข็งมาประคบหน้าให้ฉัน
ฉันรู้สึกเหมือนไม่รู้แล้วว่าน้องชายฉันเป็นใครอ่ะขโมยข้อสอบแถมมีแฟนตั้งสองคน
ระบายได้นะ
ฉันขอโทษนะโซเฟียแมทธิวไม่คู่ควรกับการมีสาวสวยสองคนจะมาแย่งเขา
นายคิดว่าฉันสวยเหรอ
เออใช่แน่ๆคือสวยกว่าเพนี
ขอบใจตอนนี้โคดี้นั่งใกล้ฉันมาก เขาดูเกินต้านสุดๆฉันควบคุมตัวเองไม่อยู่จนโน้มตัวไปหาและจูบเขาเขาจูบฉันตอบแต่จู่ๆก็ผละออก
ไม่ไม่นี่มันแย่มาก
เดี๋ยวอะไรแย่เหรอจูบนั่นหรือสถานการณ์
ไม่จูบนั่นวิเศษมากแต่สถานการณ์มันไม่ใช่โซเฟียเธอจูบฉันได้ไงเธอเป็นแฟนน้องฉันนะ
ก็เขามีแฟนอยู่แล้วตั้งคนหนึ่งฉันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครในสถานการณ์นี้
ฉันรู้แค่ว่าเราไม่ควรทำแบบนี้ทั้งที่น้องฉันยังโคม่าฉันว่าเราควรรักษาระยะห่างต่อกัน
พูดงั้นจบเขาก็เดินจากไปเฮ้ยชักวุ่นวายไปใหญ่แล้วสิเนี่ยตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าแอรอนกับพวกขโมยข้อสอบและทำให้เกรดของเขายอดเยี่ยมเพื่อเข้ามหาลัยที่ดีที่สุดซึ่งเพียงพอสำหรับบทความของฉันแต่บก.บอกว่าหลักฐานนี้ไม่น่าเชื่อถือพอ สิ่งที่ฉันพูดเป็นเพียงแค่เรื่องลอยๆ เมื่อรู้สึกพ่ายแพ้ วันหนึ่งฉันจะไปเยี่ยมแมทธิวที่โรงพยาบาล เขาอยู่คนเดียว ซึ่งพยาบาลบอกว่าแมทธิวเขาสวมสร้อยที่มี USB ไว้ที่คอตลอด ซึ่งเพิ่งหักวันนี้ ฉันขอบคุณเมื่อเธอเอามาให้ แล้วก็รีบเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาและเสียบ USB นั่น และฉันก็ต้องตกใจเมื่อได้เห็นคลิปกล้องวงจรปิด ที่ทำให้เห็นว่าแอรอนพรรคพวกของเขาและแมทธิวกำลังช่วยกันขโมยข้อสอบจากห้องพักครู นี่แหละหลักฐานที่ฉันต้องการทันใดนั้นเพนนีก็เข้ามาพร้อมกับโคดี้
ดีเลย อยู่นี่เองเหรอโซเฟีย หรือฉันควรเรียกว่าซัลลี่ ฉันเพิ่งบอกโคดี้ว่าฉันเจออะไรเกี่ยวกับเธอ เธอมันยายนักข่าวขี้ตู่ตัวสูง
พูดจบ เพนนีก็ยื่นมือถือเข้ามาใกล้ โชว์ให้เห็นโปรไฟล์ของฉันบนเว็บไซต์นักข่าว
งั้นถ้าเข้าใจไม่ผิดเธอปลอมตัวเข้ามาเป็นนักเรียนที่นี่เพื่อหาข่าวไปเขียนสินะ เพื่อการนั้นเธอเลยต้องโกหกฉันกับครอบครัวว่าตัวเองเป็นแฟนของน้องชายฉันที่กำลังนอนโคม่า แถมเธอยังหลอกเราว่าเขาคบซ้อนด้วย
ฟังนะ ฉันรู้ว่ามันดูแย่แต่
พ่อกับแม่ฉันกำลังมานี่ ฉันว่าเธอควรไปซะ
โคดี้ได้โปรด
ไปซะ
ทันใดนั้น เพนนีก็กรีดร้องออกมาตอนที่เห็นแมทธิวลืมตา ฉันรีบออกจากห้องไป ต่อมาฉันเห็นพ่อแม่เขาเดินเข้าไป และได้ยินเสียงของทุกคนที่ดูตื่นเต้น ฉันดีใจกับพวกเขาที่แมทธิวฟื้นแล้ว วันต่อมาที่โรงเรียนแอรอนก็เข้ามาหาฉัน
ไงจ๊ะยาหยีอยากได้แนวข้อสอบอีกไหมล่ะจ๊ะรอบแรกแจกฟรีแต่ต่อไปฉันคิด7,000ต่อหนึ่งข้อสอบนะ
ว้าว แพงจัง
ลองมองไปรอบๆเธอสิทุกคนใจไหวอยู่แล้วยกเว้นแต่ไอ้แมทธิวขี้แพ้นั่นทั้งที่กดดันจากการแข่งขันและมาขอให้เราช่วยแต่ดันใจไม่ไหว เราเลยใช้มันเยี่ยงทาสเป็นการตอบแทนน่ะ <laughs> เราบอกหมอนั่นว่าถึงเราจะโดนจับพ่อแม่ของพวกเราก็จะมาแก้ปัญหาให้ซึ่งมันก็จะเสียทุนและโดนไล่ออกทันที
เยี่ยม ความจริงกระจ่างแล้ว ขอบใจแต่ว่าฉันไม่ต้องใช้แนวข้อสอบพวกนั้นแล้ว
ไงงั้นล่ะ
เพราะฉันจะลาออก ฉันบันทึกเสียงสนทนาของแอรอนไว้ในมือถือ ฉันเขียนบทความส่งช่วงสุดสัปดาห์นั้น วันจันทร์เริ่มตีพิมพ์ แล้ววันอังคารก็เริ่มกลายเป็นข่าวใหญ่ พอวันศุกร์นักเรียนทุกคนที่เกี่ยวข้องก็โดนไล่ออก ยกเว้นแค่แมทธิว ฉันเขียนไว้ชัดเจนในบทความว่าแมทธิวต้องการจะทำสิ่งที่ถูกต้องผอ.จึงตัดสินใจแค่ผ่อนปลนเหลือแค่พักการเรียนเขา ได้กลับมาเป็นซัลลี่คนเดิมมันก็ดี แต่ฉันรู้สึกแย่ที่จบกับโคดี้ไม่ค่อยดี ฉันอยากขอโทษเขาและครอบครัวเขา แต่กลับไม่มีใครยอมรับสายฉัน หลายสัปดาห์ผ่านไป ฉันเซอร์ไพรส์ที่ได้เห็นการ์ดคำเชิญที่ส่งมาจากแมทธิว ซึ่งเชิญฉันไปดูโคดี้แข่งเบสบอล คืนนั้นฉันไปพบกับแมทธิวที่อัฒจันทร์
ดูสิใครมา แฟนฉันนี่นะ
ฮ่าฮ่า แล้วแฟนนายอีกคนไปไหนแล้วล่ะ
ตอนนี้เธอกำลังมา ระวังตัวด้วยละ ฉันชอบบทความที่เธอเขียน
ขอบใจ นายไปเอาคลิปกล้องวงจรปิดนั่นมาได้ยังไง
ในตอนนั้นฉันคิดว่าผอ.เริ่มสงสัยว่ามีคนขโมยข้อสอบไป นั่นเพราะครั้งล่าสุดที่แอรอนกับพวกพาฉันไปด้วย ฉันสังเกตเห็นกล้องวงจรปิดในห้องพักครู ฉันจึงแฮกระบบรักษาความปลอดภัย ดึงภาพกลับมาและใส่ของปลอมไปแทน ฉันบอกแอรอนว่าลบไปแล้ว แต่ที่จริงไม่
โอ้งั้นนายก็คือคนที่ส่งเอกสารลับมาให้บรรณาธิการฉันสินะ
ใช่ ฉันเหนื่อยกับการโกหกแล้ว ไงก็เถอะ ฉันกะว่าฉันจะลาออกแล้วกลับไปเรียนที่เดิมกับเพนนี
อ้าว ทำไมล่ะ
ฉันไม่เหมาะกับที่นั่นซาลี่ ฉันทนแรงกดดันไม่ไหว ฉันก็หวังว่าจะปรับตัวได้เร็วและปรึกษากับครอบครัวได้ ฉันกลัวว่าพวกเขาจะผิดหวัง ถึงได้เลือกโกงข้อสอบ แต่ขอบคุณนะที่เปิดโปงพวกชั่วนั่น และทำให้ชีวิตฉันต่อจากนี้ดีขึ้น ฉันว่าเธอควรไปคุยกับพี่ชายฉันก่อนเกมจะเริ่ม รับรองเลย เขาต้องฟังเธอแน่
ฉันขอตัวไปหาโคดี้และพรวดเข้าไปในห้องล็อกเกอร์ชายทว่าฉันก็ต้องตะลึง ในนี้มีแต่ผู้บ่าวเปลือยอกทันใดนั้นโคดี้ก็เข้ามาและลากฉันไป
เกินไปแล้วนะซาลี่
เอาน่าแค่อาหารตานิดๆหน่อยๆโอเคโอเคฟังนะโคดี้ฉันต้องขอโทษนายจริงๆที่ฉันโกหกนายกับพ่อแม่แบบนั้นแต่ฉันต้องทำมันเพราะงานและเพื่อช่วยแมทธิวไว้พูดไปก็เท่านั้นแหละฟังไม่ขึ้นอยู่ดีอะแต่มันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ
ก็คงงั้นโดยเฉพาะที่เธอช่วยทำให้เรื่องของแมทธิวดีขึ้น เธอทำให้ครอบครัวฉันกลับมามีความสุข ฉันว่าแม่ยังหวังให้เธอเป็นแฟนแมทธิวอยู่เลย <chuckles>
แล้วนายล่ะ
โอ้ ฉันดีใจที่มีเพนนีอยู่ เพราะว่าฉันจะได้ทำแบบนี้ได้ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด
จากนั้นเขาก็ดึงฉันเข้าไปจูบ